อัน มึงนางมีความสนใจอยู่เด้อ นั่น นั่น อยากเบิ่งละสิ เดี๋ยว อีแม่รีวิว เมื่อเขาห่อดีดีเด้อจ้ะเด้อ เบิ่งเด้อ อุ้ย เป็นตาเหมาะสมกับลูกสาวแฮงจ้ะ เป็นตาเหมาะสมกับนางงามแฮง เบิ่ง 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 เนื้อผ้าก็ดีดีเด้อจ้าเด้อ โอ้ย น่าฮัก โอ้ย เป็นตาน่าฮัก น่าฮักแฮงๆ จ้า เดี๋ยวสิใส่ให้เบิ่ง โอ้ เบิ่งเด้อ เบิ่งเด้อ โอ้ย ตาฮักคือหยังนี่ อัน สไบนี่ นางสิใส่อัน XL เด้อจ้า อันใส่ XL นี่กะทรงสิแน่นๆ นางอยู่เด้อ อันเพราะหยังแต่เพราะนางอัน เป็นอันแมวอันพันธุ์ใหญ่แม่จ้ะ XL นี่ก็สิอัน คับ ก็สิบ่ทันได้คับปานใด ก็สิพอดีนางอยู่ แต่จากนี้ไปก็สิคับของนางอะล่ะจ้า เออ เดี๋ยวสิอันไปลองใส่ให้นางเบิ่งเด้อจ้ะ แต่ว่า อุ้ย น่าฮักแฮงจ้ะ เสื้อ อุ้ย อีแม่สายเปย์เนาะ ให้นางงาม เบิ่ง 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 ใส่แล้วว่านางสิเป็นจั่งใดเด้อจ้ะ เด้อ เด้อ เธอเบิ่งสูทเธอด้วยนี่ นี่ อีแม่สั่งมา อีหนูต้องเป็นพรีเซนเตอร์ เพื่อมีไผสนใจจะสั่งตามนะจ๊ะ เออ เดี๋ยวมึงด้วย หนูจะสวยบ่ เบิ่ง นั่งดีๆ เด้ ใส่สุด เดี๋ยวแขนหนู แขนหนูนะลูก แขนหนูสบาย เออ อีกอันนึงเด้ อีกฝั่งหนึ่ง ยืนดีๆ เออ ติดข้อเสือด้วยหนู สวยนะเนี่ย เดี๋ยว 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 เบิ่งยังทันได้แล้วเถื่อ เบิ่งอีกเด้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเฟิ่มอีแม่หาหมองกระดุมแท็บติดก่อน แบบอันถ้าแบบนี้อันสะดวกสบายเด้อจ้ะ ถ้าสวมเลยนั่งจะบ่ปานใดแต่ค่ะเป็นกระดุมแท็บนี่เออโอเคอยู่ อุ้ย อีหยังนะหนู มันคือปรึ๊ดจังซั่น เดี๋ยวใส่ละ นั่น เดี๋ยวยังบ่ทันได้แล้ว <laughs> อัน สิติดพุงแหน่จักหน่อย <laughs> นางบ่ได้อ้วนเด้อจ้ะแต่นางตัวใหญ่ เฉยๆ นั่น เสร็จแล้วค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว จัดทรงดีๆเขาหนู มันเป็นเสือข้อบัวได้ยังสิน่ะ ไป ไหนมึงด้วย ว้าย ฮะ จังใดต่อนี่ฮะ หนูสวย สวยยังไป เออไปเด้ ไปยัง คนสวยขา เร็ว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  คันรีวิวแล้วอีแม่ให้ขนมอะ เอาแม่นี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 ่ มาขึ้นตรงนี้แล้ว เร็ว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 นี่นี่นี่ตรงนี้หนู เร็วเร็วเร็วเออย่างมา เร็ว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  นี่นี่นี่ เร็วเร็วเร็ว เออ ขึ้นตรงนี้แล้ว โหย เก่ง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 อ่ะเอากินขนมขั้นสั่นอ่ะเอออ่ะ แหมคนสวยเก่ง สบายจ้า ถ่ายรูปรีวิวสินค้าด้วยลูกเออ ชุดหนูสวยนะคะ หนูก็บอกไป หนูก็รีวิวไปลูกเนาะ โอ้อีหล่าคนสวยเออ เดี๋ยวคนสวยเขาเฮ็ดจังไดลูกเขาคนสวยคนสวย หนูจะสวยแบบมีหนวดมันสิเป็นหยังวะเต สวยแบบมีหนวดหนูก็สวยได้เตลูก แม่นบ่ หนูคนสวยเนาะ โอ้ย พุ้นน่ะ เบิ่งจั่งใดก็สวย เฮ้อ สวยฮอดซอกเล็บพุ้นน่ะ เบิ่งแหน่เนาะลูกเนาะ โอ้ คนสวยของ Mae Zabai จ๋า สบายจ๋า โอ้ คนงาม คนงามนามว่าสบาย หนู ให้นางเป็นพรีเซนเตอร์แล้วเฮาก็ต้องให้ขนมนางด้วยจ้ะ เพราะนางว่านางทำงานหนัก อีหล่าทำงานหนักแม่นบ่